อ่า มาดู ThinkPad L สิบสาม Yoga กันครับ นี่ เห็นไหม L สิบสาม Yoga ตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องที่ดีมากเลยนะ มันเบา แล้วมันก็ ถือได้ด้วยมือเดียว มี ความค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับเนี่ย แล้วข้อดีของตัวนี้คือมันพับได้ พับมาเป็นอย่างนี้ เป็นแท็บเล็ต หน้าจอก็ ดี นะฮะ หน้าจอก็ดี ไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือ ก็คือเหมือนจอแท็บเล็ตทั่วๆไป นะครับ แข็งแรงทนทาน ด้านหลังด้านหน้า นะฮะ แต่ข้อนี้ เครื่องนี้มีจุดสังเกตอยู่ นิดนึง คือ เห็นไหม รอยนะฮะ คือพลาสติกมันเหมือน ไม่ค่อยดีนะ คุณภาพไม่ค่อยดี จริงอยู่ว่ามันอาจจะเป็นรุ่น L ไม่ใช่รุ่น X หรือว่ารุ่น T นะครับ ที่เป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์หรือว่าเป็น แมกนีเซียม ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นอะไร อาจจะเป็นอลูมิเนียม แล้วชุบสีแล้วเป็นอย่างเงี้ย เป็นรอย อันนี้คือเกิดจากมือนะ รอยมือ แล้วก็ด้านในก็เป็น แต่แปลกที่ว่าจอไม่เป็น นะครับ ด้านในตรงนี้ก็เป็น คือเวลาที่เราใช้เราจะมือรองไว้ตรงเนี้ย นี่ก็เป็น ทัชแพดมันเล็กไป คือถ้า ถ้าเคยใช้เครื่องอื่น ในรุ่นนี้ในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวก Mac หรือว่าจะเป็น พี ซี อื่นนะฮะ ทัชแพดมัน ใหญ่กว่านี้ อันนี้โอเค อะไรอะ Finger Reader Fingerprint Reader โอเค นะครับ ข้อเสียอีกอันหนึ่งคือเครื่องมันค่อนข้างร้อน โดยเฉพาะบริเวณนี้ ร้อนมาก เวลาที่ใช้งานหนักๆนะครับ แล้ว ซี พี ยู Gen สิบ เนี่ย มีความรู้สึกว่ามันกระตุกในบาง บางช่วงนะฮะ นี่คือขนาดเป็น Core ไอ ห้า แล้วนะ ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ เพราะนั้นโดยโดยรวมก็คือเครื่องนี้คือดีนะ แต่ไม่ไม่ perfect นะครับ คิดว่าถ้าเป็นซีรีส์ที่เป็น Gen สิบ แล้วก็รหัสด้วยตัว G ไอสถาปัตยกรรมใหม่เนาะ แล้วก็เป็นรุ่น T หรือรุ่น X เนี่ย วัสดุน่าจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้คือรุ่น L โอเค ก็รีวิวประมาณนี้นะ อันนี้คือ ThinkPad ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ดีนะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะ ถูกกว่ารุ่น T ก็เกือบครึ่งเลยนะฮะ เพราะนั้นวัสดุจะแตกต่างกัน ก็เป็นเรื่องที่รับได้นะ เพราะถ้าถ้าเป็นรุ่น T เนี่ยก็จะประมาณ สี่ห้าหมื่นนะครับ ตัวนี้ประมาณ สองสามหมื่นเท่านั้นเอง สองหมื่นห้าถึงสามหมื่นนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคที่เราปรับนะ โอเค ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ นี่คือ ThinkPad L สิบสาม Yoga